สวัสดีกันด้วยนะครับอยู่ในรายการคอนโดกุนชนอนะทุยสวัสดีกันด้วยครับอยู่ในรายการ The AssTionRock นะฮะวันนี้ผมจะมาเล่นเกม The Cookie Man เป็นเกมแนว อาร์ พี จี นั่นเองนะฮะไอ้ใช่เหรอวะมันเกมแปดบิตนะฮะพูดนี้ จริงๆผมอาจจะมีเออแขกรับเชิญพิเศษนะฮะแต่ว่าพอดีเขาไม่ว่างนะฮะคือจริงๆเข้าไปต่างจังหวัดนะฮะเลยไม่ว่าง ไม่ได้อ่านเลย ไม่ต้องอ่านนะฮะ นั่นเป็นเรื่องของผู้ชายที่บิดเบี้ยว เขาเดินอะไรสักอย่างนี่แหละเขาเจอ อะไรวะ เขาซื้อแมวที่บิดเบี้ยว อะไรแล้วแล้วที่จับหนูที่บิดเบี้ยว เขาอยู่ในบ้านทั้งหมดในบ้านเขาอยู่ทั้งหมดในบ้านในบ้าน ในบ้านเล็กๆที่บิดเบี้ยว โอ้โห ก็นะฮะ ว้าวดูนี่สิ มันควรจะเป็นอย่างนั้นนะมีอะไรที่ให้ฉันช่วยเดวิด เฮ้ยดาวดาวิดนี่ว่ะ อ่าไม่ฉันโอเคขอโทษนะที่ ฉันต้องให้พวกนายมาช่วยอ่ะ เอ้ยขอบคุณที่ บอกฉันว่าที่นี่นะโพ ฉันมีบางอย่าง ข้าฉันมีเวลาฉันจะตอบแทนนายนะโอ้ยเยี่ยมเลย พวกเราสามคนจะไปกินเหล้ากัน ดูพยายามดูข้างหน้าล่ะ โอเคพวกเราไปแล้วนะ โอเค ระวังตัวนะพวกนายสองคน <laughs> ยังหล่อแล้วแล้วแบบเป็นดาวิดนั่นเองนะฮะดาวิดชื่อดาวิดใช่ปะโอเค นอนละ นอนดิ โอเคฮะเอ๊ะอะไรเนี่ยสำรวจกันก่อนนะฮะก็ โอเคเดินเดินเดินโอเคฮะ มาสำรวจ ฮะ โพลืมอะไรแบบใช้ชุดของเขาเหรอฉันควรจะไปให้เขานะ ฮะ ฉันได้ยินบางอย่าง อืม อะไรกันที่นี่นายพูดจริงเหรอ ที่มันก็บ้าชัดๆเลยที่นี่มันก็ แย่ฉันไม่รู้คุณคิดอะไรของคุณ คุณต้องการจะมาอยู่ ที่นี่ นายคุณจะไม่ช่วยเขาว่างั้น นี่ ฟังฉันนะ เขาก็ไม่ใช่คนรวยเลยมากมายคุณเข้าใจไหมก็ เราก็ เราไม่สามารถยกของเฟอร์นิเจอร์เขามากมาย จริงๆในบอกฉันว่า ในบอกให้หาที่เขาใช่ไหมล่ะ ก็ที่นี่ไงอย่ามาอย่ามา กล่าวหาฉันหน่อยนะ อ๋อใช่ใช่ฉันขอโทษ ฉันต้องการที่จะช่วยดาวิดนั่นเอง ฉันรู้ ดูดูดูนะฉันขอโทษ ฉันจะขอโทษ เราควรจะไป เยี่ยมเขา สักเวลาหนึ่ง เป็นการคุยที่แปลกนะ เราจะชวนแล้วที่หลังฉันควรจะไปนอนได้ละ เชื่อเอ้ยจะอืมโทรหาพ่อ ฮัลโหล ฮัลโหลใครเนี่ย เชอรี่ ฉันควรจะขอฉันควรจะโทรเป็นวันแล้วนะ ทำไมมันถึงไม่ง่ายอย่างนี้เนี่ยนี่มันแรกของฉันที่อยู่ที่นี่เนี่ย ดุม ดุมดุม ก่อนอื่นเลยนะฮะผมโอเคฉันเหนื่อยเดี๋ยวผมจะมาเล่า เอ่อแขกรับเชิญที่ผมชวนมานะฮะคือเขาชื่อ ในคนในรายการ The Mafia Channel นะฮะซึ่งผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขา cast เกมเมื่อไหร่คือเขาจะเลิก cast เกมนะครับก็ไม่ได้ดังมากนะฮะ จริงๆก็เพิ่งได้เริ่ม cast ผมแล้วฮะแต่จริงๆก็เป็นรุ่นพี่ที่ผมเคารพนะฮะ สุดยอดเลย เขาช่วงนี้เขาไปต่างจังหวัดเนี่ยเอ้าอดเลยเพราะต่างจังหวัดนี่ฮะ คือผมคือเขาจะ กลับมาเล่นทีเสาร์อาทิตย์หน้าคือผมต้องรอเขาได้เล่นแคสด้วยกัน ก็นะฮะ เชิญเลยฮะ ตื่นมาที่ ดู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  ปอกปอก เย่คุณเป็นใครเนี่ยนี่มันกี่โมงแล้วอ๋อขอโทษด้วยฉันได้ยินเสียงจากห้องคุณอะ ช่วยหยุดได้ไหมฉันนอนไม่หลับเลย ฮะ นายบอกว่าอะไรนะฉันไม่ได้นอนจนกว่าคุณปลุกฉันเนี่ย คุณต้องการจะเริ่มอะไรสักอย่างนะ นายเป็นคนที่ย้ายไปอยู่ห้องสองศูนย์ห้าใช่ไหมไม่มีทางที่จะอยู่ตรงนี้หรอก เอ่อฉันว่างั้นมั้ง ขอโทษที่ฉัน ปลุกคุณ โชคดีนะ เขาเธอเธอพูดถูก ในห้องนี้มันอยู่ไกลมากเลย ฉันนี่เป็นเสียงผู้ชายด้วย อาจจะคิดไปเองอาจจะมโนอาจจะมโนก็ได้นะฮะ ช่างมันเถอะฉันควรจะกลับไปนอนได้ละ เจ้าอะไรวะเนี่ย โอ้โหน้ำนี่หว่ามันเสียแล้ว ฮะ Under the bed ใต้เตียง ผมไม่ชอบอะไรใต้เตียงนะฮะ อะใต้เตียง โพ ทำอะไรกัน ทำอะไรไปเนี่ย พูดถึง รสมันเหมือนกับอะไรสักอย่างที่มันเลวร้ายนะ จำมันเถอะนอนดีกว่า ใต้เตียง ฮะ มีอะไรอยู่ข้างล่าง อืมเจออะไรบางอย่าง โน้ตบุ๊กเล็กๆ ฉันไม่ได้ยินเธอเมื่อเธอจากไปฉันนั่งอยู่ทุกคืน กอดหมอนข้างแล้วก็จะไม่อาจจะบอก บอกบายบายได้ฉันมีทางอื่นเหรอ ฮะ นี่มันใครเขียนวะเนี่ย โอ้ช่างเถอะฉันนอนได้ละ โอ้ย ก็นอนต่อไป เสียงเหมือน เสียงนั้นยังอยู่เหรอ มันจากไหนกันนะ อยู่ได้ไหม ฉันต้องการจะนอน เจอ ฮัลโหล ดูเสียงนี่ โอ้ ใช่ ขอบคุณสำหรับ ไม่ไม่ไม่ ฉันไม่ได้ทำอย่างนั้น ฉันยุ่งกับงานอะ โอ้ ใช่ใช่ ฉันจะไปหา บอกเธอด้วย โอเค บาย เยี่ยม เฮ้ย ฉัน โอ้ นี่ฉันตื่นมาตอนเที่ยงเลยเหรอ กูจะไปได้แล้ว ดุม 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 โอ้เกิดอะไรมีอะไรเหรอ ใช่ใช่ ฉันลืมบัตรประชาชนฉันไปบอกฉัน เอ้ย ลายเซ็นก็ได้ ฉันลืมลายเซ็นของฉันบนโต๊ะอะ โอ้ ใช่ใช่ ฉันขอโทษ จริงฉันจะมาให้คุณอะ แต่ ว้าว thank you แล้วนายจะไปไหนเหรอ อ๋อ ฉันจะไปโรงพยาบาลอะ อ๋อ โอเค รักษาตัวเองด้วยนะเพื่อน โอ้ ใช่ นายเขียนบางอย่างบน กระจกหลังห้องน้ำไหม ฮะ เขียนจากในห้องน้ำ ฉันจะทำอะไรที่เป็นเด็กๆงั้นได้ไง ไม่คิดจะทำเหรอ ดาวิด อ๋อ ขอโทษนะ ฉันไม่ได้ความอย่างนั้น โอเค ฉันไปละ อืมฮึ ดึม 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 นี่มันโรงพยาบาลจริงไหมเนี่ย เสียงแอร์ดังเลย แม่ นี่มันก็ หลายนานแล้วนะ ทำอะไรอยู่เหรอ เราโอเค รู้สึกดีไหม โอ้ ไม่ใช่ นี่มัน นี่นี่ซอมบี้นี่ ทิม ทุย ทิมมี่ ดูก็โตขึ้นนะ ดี คุณดูสุขภาพแข็งแรงดี ขอโทษ อ้าว ทุย คุณพิมพ์นะ แต่ฉัน ใช้เวลาหลายวันมากเลย ฉันมาจากที่ ฉันย้ายไปที่ห้องนึง สุดยอดเลยอะ เฟอร์นิเจอร์และทุกอย่าง ฉัน ฉันอยู่ใกล้ ร้านขายเค้กที่เธอชอบด้วย เมื่อไหร่ที่คุณโอเคแล้ว เราจะไปอยู่ที่นั่นด้วยกัน โอ้ นั่นเยี่ยมไปเลย ไปอยู่กับลินดาใช่ไหม เฮ้ย ฉัน เรื่องทั้งหมดนั่นน่ะ ฉันเป็นห่วงกันนะ บางทีฉันอาจจะไปหา บางเวลา นายชอบแอปเปิลพายไหม ฮะ ที่ทำที่เธอ ที่นายชอบนะ ฉันรู้ที แม่ ฉันไม่ใช่ทิมมี่นะ ฉันลูก ฉันลูกของแม่ไง ดาวิดจำได้ไหม โอ้ ใช่ เขาเปิดร้านเบเกอรี่ วันหนึ่งกลิ่นมันสุดยอดมากเลย ฉันจะไปซื้อที่นั่นนะ ฟังกูบ้างไหมเนี่ย แม่ โอ้กูเป็นใครเนี่ยมาทำไม ทุกเข้ามาได้ไงเนี่ยนี่ห้องฉันนะ ก็ผิดห้องหรือเปล่า คุณใครเนี่ยพูดมาอย่างสิ แม่ ออกไปมันจะคว้าคุณออกไปออกไปใครก็ได้ใครก็ได้ มีคนแปลกหน้าเข้ามาในห้องของฉันออกคนออกไปตอนนี้เลย มิสซิสฮูเวอร์ มิสซิสฮูเวอร์อย่ามาคับตัวเองมากสิได้โปรดกลับไปนอนเถอะคุณทำเป็นใครอย่าแตะฉันนะไปไกล ใจเย็นนี่มี ใจเย็นที่คุณ เราจะพาคุณนอนนะ เดี๋ยวก็ช่วยแม่ดาบิด ไปแม่ช่วยตรงนี้แหละ นายต้องไปแล้วแหละ ขอเข้าใจครับโปรดดูแลเธอด้วย ดาวี่ ไม่ใช่นั่นใช่ ลูก ดาวี่ใช่ไหม จะไปไหนเหรอทำไมจะหนีฉันไปอ่ะฮะแม่ เป็นไงการบินที่จะสอบไปไงบ้างใกล้ถึงแล้วใช่ไหมจะเป็นนักบินใช่ไหม แม่อยู่ข้างหลังเธอเสมอตลอดนะได้โปรดเดี๋ยวฉันอยู่คนเดียวใช่ไหมยายอยู่คนเดียวเดวี่ได้โปรดแม่นี่ฉันเองจำได้ไหมแม่ ดาวิดได้โปรดออกไปเถอะเธอรู้สึกแปลกๆตอนนี้แล้วนะ แต่เธอบอกฉันบอกให้หนี ตกใจ มิสซิสฮูเวอร์ได้โปรดใจเย็นโอ้ เรียกซิบดีมา โอ้ดูเสียง สวัสดีดาวิด คุณเห็นแม่คุณยัง ใช่ใช่ฉันคิดว่าเธอจำจากฉันเลย ใช่เธอลืมหลายสิ่งเลยอะ ถ้าเธอมีปัญหา ควบคุมเรื่อง เออการควบคุมเรื่องนิสัยของเธอนะอารมณ์เออ ฉันอยากจะถาม คุณนะ ถ้าเธอปลอดภัยเมื่อไหร่ เธอได้นายจะได้อยู่กับเธอนะขอบคุณครับ ฉันหวังว่าคุณช่วยเธอได้ ไอชุดฉันจะขอไปทีหลัง จะ คอมเก่าฉัน เดี๋ยวเดี๋ยว ฉันขยับเก้าอี้เหรอฮะ เป็นบางอย่างของนิกกี้ ที่ได้เจอในหนังสือโรงเรียน มันดูแปลกมากเลยนะที่ คุณอะไรสักอย่างนี่แหละ โอเคโอเค โอ้โหช่างเหลือเกินนะชีวิต โหล อยากจะบอกว่าโอ้เน็ตลุละเจตทอ จิบหาย อันไหนอ่านแล้วนะ โอ้ยจบไปแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ